สวัสดีครับ วันนี้เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม เจ้า นินจา300 ABS นะครับผม คันนี้ปี 2015 นะครับ แต่จดปี 2016 นะครับ รถบ้านแท้ๆมือเดียวนะครับผม สภาพสวยๆครับ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 44,000 นะครับ ท่อ SC นะครับผม คันนี้ใครหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่ๆครับ ยางยังพร้อมใช้นะครับผม ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ชุดสีสวยนะครับผม ท่อลั่นมากนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 79,000นะครับผม เอกสารครบพร้อมชุดโอน มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีก่อนจัดส่งนะครับผม ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจร้านออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม นินจา300 นะครับ จดปี 2016 นะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับผม ท่อ SC นะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้เลยครับ 79,000เท่านั้นนะครับผม ชุดสีสภาพสวยครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ